ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปบึงกาฬหน้าฝน เดี๋ยวมาชมกันว่าระหว่างเส้นทางและจุดหมายของเราจะสวยงามแค่ไหน กับ อี พี ที่ หนึ่ง การเดินทางกรุงเทพสู่บึงกาฬบนถนนที่เราต้องลุยฝนตลอดทาง
อันนี้คือสัมภาระที่เราจะเอาไปนะครับ อันนี้พวกเสื้อผ้านะครับ เครื่องอาบน้ำอะไรพวกนี้มีที่สูบลม มีน็อตประแจอะไรเงี้ยสำรองไว้ ใต้เบาะเก็บได้เยอะมาก เนี่ยมาดูใกล้ เก็บได้เยอะมากๆ เขาแถมบล็อกหัวเทียนให้ด้วยเนี่ย พวกกระเป๋ากล้องเดี๋ยวตั้งไว้บนนี้ ก็ไปได้ละครบละ อันนี้ก็ขโมยมาจากน้องแดง ใส่พวกแบบจุกจิกอะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของช่องอีกคันหนึ่งนะครับ นั่นคือ New Honda Giorno Plus เป็นน้องเล็กสุดของบ้านถูไถนะ มีชื่อว่าน้องโรสหลังจากนี้นะครับผมจะพาน้องโรสนะครับไป unlock กันนะครับ
และก่อนเดินทางนะครับผมก็แวะมาที่ร้าน Raiden Font มาเติมของให้กับน้องโรสของผมก่อนเดินทางไปบึงกาฬนะ และรอบนี้ที่ผมมานะครับจะโช้ค วาย เอส เอส จี ที เอ็กซ์ นะครับพร้อมเปลี่ยนยาง Pirelli Angel ตีนเป็ดพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องเลยแบบจัดเต็มพร้อมเดินทางไกลเลยนะครับ
รถ Giorno นะครับ ยางขอบ สิบสอง เนี่ย ทางร้านมีลายไหนบ้างนะครับ
ตัวติดรถเมื่อกี้ดูแล้วก็จะเป็นเบอร์ร้อยทับเก้าสิบก้อนหลังเป็นร้อยสิบเก้าสิบสองอันนี้เป็นเบอร์ติดรถไซส์เดิมเนี่ยตอนเนี้ยในตลาดมีอะไรเลือกบ้าง Pirelli นะครับ Pirelli เนี่ยจะมีตัว Angel Scooter นะครับแล้วก็มี Diablo Rosso เอ็ม ซี ไอ แซด เอส เอส สองสามพันตัว เอ็ม บี แปดหกห้า ดาวไซด์ลงเป็นร้อยสิบกับร้อยยี่สำหรับบางคนที่ชอบแนวซิ่งมีให้เลือกเยอะมาก เอส เอส ห้าสี่ศูนย์ มีไมตัส Rolling Force ไมตัส สี่สามสี่ยางลายสปอร์ตเลยก็ สามพัน ปลายๆมี Euro Grip City Grip เราก็จะมาเป็น ไอ เอส ซี Wing ตัวนี้ก็ราคาประหยัดเลย ไอ แซด ก็จะมีขอบสองตัวแก้มเตี้ยเหมือนกันบัสแหลกบิดโซนหรือแบบ ไอ เอส ซี ก็มีรับ จี บี ห้า มันเป็นแนวทางว่าอยากใส่แบบไหนดีกว่ามันมีให้เลือกสิบกว่าลายอ่ะมาที่ไลน์ฟอนก็มีให้เลือกหมดนะครับหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับผมก็โช้ค Giorno คือด้วยรถมันออกมาเดือนเดียวเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยก็กำลังเร่งผลิตกันออกมาเลยแต่ว่าที่ออกมาล่าสุดที่มาถึงก่อนนะมาถึงร้านวันนี้นี่คือมาวันนี้เลย วาย เอ็กซ์ จี ที เอ็กซ์ ตรงรุ่น Giorno นะครับสองสีมาแล้วนะครับมีสีแดงแล้วก็สีดำฟังก์ชันปรับสามจุดราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมมีตัว Compression นะครับ rebound แล้วก็ spring preload
งั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ
ได้วันนี้เอาเป็นตัว
นี่
จี ที เอ็กซ์ ก่อนเลยก่อนออกทริปโอเคได้ครับผม
จี ที เอ็กซ์ อ่าได้เลย
สมมติว่าเออวันนี้เกมจะมาเปลี่ยนยางกับโช้คก่อนงั้นเดี๋ยวเราจัดชุดมาตรฐานก่อนว่าอะไรที่มันแบบเติมเล่นๆไปก่อนได้ก็จะมีตัวล็อกโช้คตีนเป็ดจุกลมที่เปลี่ยนพร้อมยางสามชิ้นเนี่ยไปเป็นชุดมาตรฐานก่อนก่อนที่จะแต่งอื่นสามชุดเนี้ไปพร้อมเปลี่ยนโช้คก่อนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบชุดแต่งของจุกจิกทั่วไปที่แบบใส่ได้เกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะก็ของ Giorno นะของกำลังเริ่มเข้านะครับมันแต่งได้ทั้งคันเลยนะครับก็จะแต่งเป็นสายซิ่งแล้วก็จะมีพวกจานนะครับมีปั๊ม Brembo มีไล่สายนะครับปั๊มดิสเบรกอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเป็นสาย touring เนี่ยเยอะเลยก็จะมีพวกตั้งแต่ rack ท้ายค่อนข้างครบพวกน็อตเลสต่างๆก็สามารถมาเติมอย่างนิดอย่างละหน่อยได้นะครับ ครับผมก็รับประกัน จี เอ็กซ์ เนี่ยรับประกัน สอง ปีเต็มสามารถลงทะเบียนรับประกันเนี่ยข้างกล่องเนี่ยครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็สามารถแจ้งที่ร้านได้เลยฟรีค่าบริการนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
พอผมแต่งสวยเสร็จนะครับ เราก็มาแต่งชุดส่งกำลังกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่อู่บ้านสวนเราจะทำอะไรบ้าง
ถ้าข้างนี้ติดก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยคือติด
ปกติมันจะเด้งขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะข้างเมื่อกี้คือเด้งออกเลยยิ่งถ้านานกว่านี้ลูกค้าใช้ไปแล้วเจอน้ำซึมเข้าเจอสนิมมันจะยิ่งเอาออกยากมันต้องมันต้องออกแรงกดซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นทุกคันไงสามสี่คันหลังอ่ะมันจะติดอย่างเงี้ยคันเลยคันละหนึ่งข้างนะครับก็ยังไงก็รบกวนฝาก เอ พี Honda เรื่องหัวจุกอุดนะครับว่ามันติดขัดจากอะไรจะได้แก้ไขทันงั้นก็ชาม touring ชุดหนึ่งที่ลองมาแล้วก็คือรถเดิมๆมันจะตัดอยู่ประมาณร้อย
ชาม
ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสองแถวๆนี้
อ่า ประมาณนี้ฮะ
กับรถทุกคันอันนี้คือรอบตัดเลยนะมันจะรู้สึกได้ว่ามันตึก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 
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทำออกไปเพื่อหนึ่งคือแก้ปัญหาไม่ให้รอบมันตัดสองคือเพิ่มอัตราเร่งช่วงต้นเพราะ Giorno Plus รอบต้นจะเหนื่อยๆจะไปกระชับมากๆคือช่วงกลางช่วงระหว่างความเร็ว หกสิบถึงเก้าสิบ รอบเครื่องยนต์ดีมากกระชับมากเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราจะทำชามเพื่อเปลี่ยนแปลงรอบนิดนึงให้ต้นกลางมันกระชับต่อเนื่องกันมากขึ้นของผมทำชามผมไม่ได้เน้น top speed นะผมเน้นว่าการใช้งานเดินทางประคองรอบให้มันเหมาะสมกับการใช้งานการเดินทางไกลการออกทริปดีกว่าตามนั้นแล้วเดี๋ยวจัดการให้ ของเดิมของเดิมมันดังมันดังจากสายพาน
เดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำมันถังหนึ่งนะครับ เราจะวิ่งได้กี่โลนะตอนนี้ก็คือเราเซ็ตแล้วเราก็เติมน้ำมันให้เต็มถังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสมาชิกในทริปนี้กันนะครับ ฝนตกอีกแล้วทุกคน ตกตั้งแต่ออกเลยนะครับ กลัวจะตกเหมือนทริปที่ผมไปแม่ฮ่องสอนมาเนี่ย โอ้โห ยุดยายันแม่ฮ่องสอนอะ ถนนยังมืดเลยครับ พอฝนตกปุ๊บ ไฟหน้ารถคือหายหมดเลย ต้องมีสปอตไลท์ช่วยแล้วกลับมารอบหน้า ไอ้วันที่เราไม่ออกทริปแดดเปรี้ยงเลยนะทุกคน ไอ้วันที่ออกทริปที่ไรนี่คือแบบโอ้โห ฝนเปรี้ยงเหมือนกัน อืม เอาละเราถึงจุดนัดพบแล้วนะครับ ไหนนะรถพี่ฉัน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่ เห็นรถแต่ไม่เห็นเจ้าตัวอ๋อนู่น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 พี่คุณอย่าเพิ่งไปพี่คุณพักก่อนทำเรื่องไม่ไหว นี่ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> พี่คุณมาถึงนานยัง
ก็ สักพักแล้ว
สักพักแล้วคือจริงๆอ่ะเกมออกมานานแล้วแหละฝนมันตกขับได้หกสิบเอง
เออเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามัน
มันขับเร็วไม่ได้เลยพี่เส้นที่เกมมามืดมืดแบบมืดตึบ
แล้วก็รถใหญ่เยอะด้วย
ใช่ นี่ทุกคนเราก็อยู่กันครบทีมนะครับสวัสดีครับอันนี้น้องอะไรนะเอ้ยแชมป์เออ
แชมป์แชมป์
อันนี้น้องผู้ใช่ไหมอันนี้น้องขุน
ครับน้องคุณครับ
<laughs> อันนี้เก้าร้อยซีซีเลยนี่มาแล้วก็ของเราร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าของพี่ขุนสามร้อย
ครับผม
ใช่ซีซีไหนก็ไปได้ แต่ตอนนี้ฝนตกไปไม่ได้
ข้าพเจ้าไม่ต้องใช้ จี พี เอส ใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องใช้พี่ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้
ใช่ใช่ข้าพเจ้าขี่ตามเกมเลยเนาะ
ใช่
ตามขบวนไปเรื่อยๆ ใส่ถุงมือกันด้วยเหรอ ไม่เปียกเหรอ
พี่ไม่ใส่เหรอ มันเจ็บ
พี่ขุนเก็บไว้เผื่อมีวันแห้ง
<laughs> เอาจัดไป <laughs> คันข้างๆนี่มันมีเพลงด้วยเว้ยอิจฉาปะ
<laughs>
คืนนี้เราไปยาวไกลนะครับทุกคนเราจะไปนอนขอนแก่นไปอาบน้ำอะไรกันก่อน พร้อมนะ
ให้คุณแชมป์ อยู่รองท้ายแล้วกันนะครับเพราะไม่มีบลูทูธเนาะ
ได้นะ ได้ได้ให้พี่ขุนคุมก็ได้
ครับผม
เรามีบลูทูธเราจะได้รู้เผื่อข้างหลังรถมาอะไรพี่ขุนจะได้บอกได้เดี๋ยวอาจจะพาวิ่งขวานะ ซ้ายถนนพังแถวนี้แต่ถ้ารถมาบอกเกมแล้วกันเดี๋ยวจะได้หลบให้
ครับผม
ข้ามสะพานนี้ก็คือเป็นถนนมิตรภาพแล้ว อันนี้โค้งระวังโค้งตรงนี้ลื่นมาก ตรงนี้รถขึ้นเขานะครับทุกคน
ส่งของกันเฮ้ยน้ำไม่เข้ารองเท้าดีวะ
เหมือนรถใหญ่เขาขึ้นทุกเลนนะมันเลยติด เฮ้ยอย่ามาซ้ายนะพี่ไปขวาไปขวาเลยมีแอ่งน้ำแล้วก็ ถนนพังพี่ ระวังด้วย ตั้งแต่บ้านนะครับ มาปากช่องยังไม่หยุดเลย
มาละมาละที่มาละ
อ่ะหลบแล้ว
รถตู้นี่ตลอด
ใช่ไหม <laughs> พอเราเข้าใต้ทางด่วนฝนก็หยุดเลยเย้
ไม่ใช่ละ
<laughs>
ขวาโล่งครับ พี่คุณเข้าขบวนแล้ว
โอเคครับ เหมือนฟ้าจะเปิดแล้วนะพี่ขุน
ใช่ใช่ใช่
ยาวๆไปขอนแก่นเลยนะ <laughs> มันหมายถึงว่าขอฟ้าเปิดยาวๆ ทางซ้ายมือเข้าไปลานกลางเต็นท์ ยู เอฟ โอ ได้ รถผมถังนี้วิ่งมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โลละ เหลือสองขีดนะ เฮ้ยฝนหยุดจริง อันนี้ฝนหยุดจริง โอ้ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> ปั๊มปตท เดี๋ยวพอดีบลูทูธชมพู่แบตหมด เดี๋ยวจับชาร์จแป๊บนึงแล้วก็ใช้อันสำรองมาก่อนนะครับ จะได้เข้าขบวนด้วยกัน
เติมน้ำมันไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของเกมไปเติมแถวแถวโคราชพี่
เอ บี เอส กระพริบ
ไฟฉายอยู่ไหน ไฟฉายอยู่ในเกะ ยืมแป๊บหนึ่ง
แต่มันไม่ยาวอะครับ มันแค่นี้
อ๋อได้ได้ได้พี่ โอเคเลย ขอบคุณครับ ยืมกัน ขอบคุณครับ อันนี้บลูทูธแบตหมดพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ที่ชาร์จไฟในรถชาร์จไปก่อน ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้ก่อน เละ
เดี๋ยวผู้โอนให้นะคะ
ถังแรกนะครับ เติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ในแอปนะครับ ห้าสิบจุดเจ็ด โลลิตร ในทริปมันแค่ สี่สิบสี่จุดแปด ประหยัดมากเลยนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวพักเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ตัวเมืองโคราชนะครับ เดี๋ยวเราบายพาสออกไป แล้วก็จะหาที่พักเลย
คือตอนนี้เรามาถึงปั๊มปตทบายพาสแล้วเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ออกจากกรุงเทพหกโมงประมาณหกโมงครึ่งนะครับ อันนี้เที่ยงคืนครึ่ง เป็นครั้งแรกที่ขับมาถึงโคราชหกชั่วโมงนะครับ ก็ยังตกอยู่นะครับ นี่ก็เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องแล้วก็พี่ขุนนี่ พี่ขุนทานอะไรครับ
ต้มเลือดหมูครับผม
ก่อนหน้านี้ผม plan ไว้ว่าจะไปนอนบ้านพี่ที่ขอนแก่น แล้วก็เมื่อกี้ลองหาใน Google Map นะครับ ได้ที่พักแล้ว เป็นชื่อว่า Green Garden Resort ห่างจากปตทบายพาสสิบกิโล ค่าห้องรู้สึกจะไม่เกิน สี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อย ประมาณเนี้ย แล้วก็รอให้ฝนหยุดด้วยไม่ไหวนะ
โอเค เราได้ที่พักกันละ เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันดีกว่า เพราะว่าคือลุยฝนมาแบบสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงไม่ไหวแล้ว มัน มันเหนื่อยเกินไปนะครับ
ถัดจากปั๊มมาประมาณหกโลกว่าๆนะครับ ก็จะมีที่พักชื่อสามสิรินะครับ ก็มีราคาห้องตั้งแต่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย จน เจ็ดร้อย นะครับ ห้องแอร์ทุกห้องเลย ได้ห้องแถวตรงนู้นนะครับ ข้างหลังพักกัน หวังว่าฝนจะซานะครับ
Good morning.
ทุกคน ผมดีใจมาก ที่ผมจะไม่ต้องขี่รถลุยฝนอีกแล้วน่าจะทำความเร็วได้แล้วเพราะจากตรงนี้อีกประมาณเกือบห้าร้อยโลแน่ที่พักฉัน โอ้ <laughs> สภาพแต่ละคัน
ทุกคนเสร็จแล้ว
ทุกคนเสร็จแล้ว
ขึ้นรถอาบน้ำอยู่
ห้องนู้นอาบน้ำอยู่โอเคแต่รถเขาแรงไงก็ไม่ห่วงไง
มันหาสัญญาณไม่เจออ่ะ โอเคฮะ
ชมพู่เข้าไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
เสียงผู้ชัดไหมคะ
ยินดี เอ่อพอพอจะได้ยินแต่คิดว่าถ้าขี่เร็วๆก็น่าจะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> น่าจะหาย
โอ้ยฝนหยุดแล้ว
อย่าพูดว่าฝนตก
มีคนดีใจแล้วหนึ่ง
โอ้เมื่อคืนสองร้อยโลทุกคน เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องกันก่อนเดี๋ยวค่อยขี่เร็ว
คราวนี้สดชื่นว่ะเฮ้ย
จริงแบบ
<laughs> ดีกว่าเมื่อวาน
เยอะเลยพี่ต่างกันคนละเรื่องเลยได้นอนด้วยอะไรด้วยเนี่ยพี่ดูดิถ้าเมื่อคืนเราลุยฝนมาดูสภาพถนน <laughs> เออแต่เมื่อคืนเราก็ขี่อย่างนี้ทั้งเส้นเลยนะ
ขี่แบบสุ่ม
ตอนนี้เราอยู่บนถนนมิตรภาพนะครับ ยังไม่หยุดอีกเมื่อกี้ออกมาแป๊บเดียวให้ดีใจโห เกินไปไหม ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่บึงกาฬตรงๆเลยนะครับไม่ได้แวะไหนแล้ว ยาวเลยนะครับวันนี้เป้าหมายเราอยู่ที่บึงกาฬประมาณห้าร้อยกว่าโลคือเมื่อคืนเราวิ่งได้แค่สองร้อยกว่าโลเองนะหกชั่วโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะพาขบวนเรานะครับไปทานไก่ย่างเขาสวนกวางกันอยู่ที่ขอนแก่นนะครับน่าจะประมาณเกือบสองร้อยกว่าโลแต่สองร้อยโลนี้คงไม่น่าหกชั่วโมงนะ จริงๆวันนี้ผมอาจจะพาเที่ยวเลยแต่ว่าน่าจะไม่ทันละต้องเข้าที่พักก่อนนะครับที่พักเราก็ติดริมโขงวันนี้เลยเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ เฮ้ยเหมือนจะหยุดละ มาหลังคันขาว ทุกคนเราเจอแดดแล้วดีใจมาก เหมือนถูกหวยเลยครับ <laughs> ทุกคนครับหลังจากที่ทำชามมานะวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะปกติก่อนทำชามรอบมันตัดประมาณหนึ่งร้อยสิบสองรู้เลยว่ารอบนี้ออกทริปรถเราขาดอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป unlock เพิ่มนะครับเพราะว่ารอบนี้เรา unlock มาไม่เยอะมากนะครับค่อยๆทำทีละอย่าง ดูว่า ตรงไหนมันยังขาดอยู่แล้วเราค่อยเติมโอ้ แต่โชคดีนะโชคดีแล้ว ถ้าตกหลุมแบบเมื่อกี้ถ้าโชคเดิมหน้าจะกระแทกนิดนึง แดดมาให้ผมดีใจกันแค่แป๊บเดียวนะครับมาข้างหน้าก็มาอีกแล้วมืดตึมเลยนะ เอาอีกแล้วจะตกอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี้ต้องแหก ไม่ยอมแล้ว
พร้อมไหมจ๊ะ แต่ละคนโคตรสู้เลย เราเข้าสู่อำเภอพลแล้วนะครับ อยู่ในจังหวัดขอนแก่นละ ยกก่อนยกก่อนข้างหน้าไฟแดง ขอนแก่นแล้วครับ เก้าโมงสี่สิบ เติมน้ำมันกันดีกว่า โหหนักมากครับ ตอนนี้คือแบบ ทัศนวิสัยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเอง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้คือเข้าเมืองแล้วนะ ในเขตเมืองละ เราเจอถนนแห้งแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเองมั้งเนี่ย แล้วตอนนี้เราวิ่งไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ โล <laughs> คือถนนเปียก สี่ร้อย กว่าโลแล้วอะ หลังจากทานข้าวที่เขาสวนกวางเสร็จนะครับ ผมก็จะวิ่งเส้น อ่า กุมภาวาปีไปออกหนองหาน แล้วก็ไปเลี้ยวเข้าทางสว่างแดนดิน ที่จับโทรศัพท์ก็หักเรียบร้อย <laughs> กินข้าวกันดีกว่ากลางวัน เอาสักร้านหนึ่งอะร้านไหน เขาบอกเขาบอกเขาจอดร้านนี้อะ นั่งก่อนนั่งก่อน อุ้ยมีลาบเป็ด
โอเค เรามาถึงเขาสวนกวางแล้วนะครับ ก็มาได้ร้านนี้นะครับ อยู่กลางๆนะ ก็ฝากท้องที่นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางยาวๆอีกสองร้อยกว่าโลนะครับ ไปที่บึงกาฬ เป็นไงพี่ขุนอันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกครับพี่ ขี่แบบลุยฝนตั้งแต่กรุงเทพยังที่เนี่ย
มันมันก็ไม่ครั้งแรกก็ลุยบ่อยแล้วลุยฝนอ่ะ
อ๋อโอเค แล้วแล้วนู่นน่ะน้องน้องแชมป์อ่ะ อันนี้ครั้งแรกว่าลุยฝนยาวขนาดเนี้ย
ใช่ครับพี่
โอเค ร้อนๆเลยอ่ะ ควันขึ้นอ่ะ ใช่ มาเขาสวนกวางยังไงก็ต้องกินไก่ย่างนะ เพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่างนะครับ เป็นไงพอมากินพามากินอาหารอีสานแบบ ต้นตำรับ
แซ่บมาก
อะไรนะ
มันแซ่บมาก
<laughs>
ต้องขายได้
ไปเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดอีกทีที่แถวแถวสว่างนะครับ สว่างแดนดิน เราจะโดนฝนอีกแบบยาวๆเลยนะครับ
อันนี้พวกเราก็กิน ไก่ย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเติมน้ำมันที่สว่างแดนดินก่อนนะ แล้วก็ ยิงยาวไปที่บึงกาฬเลย ไก่ย่างอร่อยปะ
อร่อยมาก ส้มตำแบบน้ำปลาร้ามันนัวมากต้มแซ่บก็อร่อยนะ
มาถึงนี่ต้องกินส้มตำ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปทางหนองหานนะครับ ผ่านกุมภาวาปีแล้วก็ไปออกเส้น อะไรนะสองสองเหรอ
ร้อยหนึ่ง สแกนจ่ายค่ะ
มาถึงกุมภาวาปีอุดรเนี่ยเติมไปแล้วสี่ร้อยแปดสิบแล้วก็ค่าเฉลี่ยหน้าหน้ารถอยู่สี่สิบสองโลลิตรแต่ว่าในโปรแกรม สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ไฟแดงหน้าเลี้ยวซ้ายนะ
ค่ะ
ไปเลี้ยวซ้ายสองสามห้าศูนย์นะครับไปออกหนองหาน โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ยาวๆแล้ว เท่าไหร่นะ รถพันโลพอดีนะครับ oil change ขึ้นมาละอำเภอบ้านม่วงเจริญศิลป์เราต้องไปซอยไหนวะถามแชมป์ให้หน่อยว่าเราต้องเลี้ยวแยกนี้ป่ะหรือว่าแยกหน้า ตอนนี้พลัดหลงกับพี่ขุนเล็กน้อยนะครับพอดีผมเองก็หลงซอยด้วย <laughs> ผมส่งหมุดให้พี่ขุนแล้วแหละ ข้างหลังนั้นพี่ขุนป่ะ ใช่ใช่โอเค วิ่งมาแล้วหกร้อยหกสิบสามกิโลนะ เติมมาแล้วสี่รอบนะครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน เราใกล้ถึงแล้วอีกร้อยโล
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราเลี้ยวสองศูนย์สองหกนะครับ ไปเซกาไปทางเลียบโขงนะครับ ใกล้ถึงแล้ว ถึงไม่ไกลแล้ว ขับมาตั้งนานก็เพิ่งจะเห็นฟ้าเปิดด้านหน้านะครับ แล้วก็เปิดนิดเดียวเดี๋ยวอันนี้น่าจะบึงกาฬครั้งแรกทุกคนเลยใช่ไหม
เพราะสำหรับแชมป์ก็ก็ครั้งแรกก็ครั้งแรกทริปทริปอีสานครั้งแรกเลยนะเนี่ยเปิดประสบการณ์เลยฝนตกตั้งแต่ออกจากบ้าน
เพิ่งมาหยุดตอนจะถึงกิโลเนี่ย สามสิบสี่สิบโลเนี่ย <laughs> เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก เราใช้เวลาประมาณน่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย <laughs> ออกเย็นเมื่อวานนะครับ แสงก็ประมาณเนี้ยสักพัก
วิ่งเข้าหาฝนนั้นอ่ะ <laughs> อีกแล้ว
เราน่าจะถึงที่พักก่อน ยี่สิบสี่ชั่วโมง เจ็ดร้อยกว่าโล เจ็ดร้อยหกสิบห้าโล อุ้ยแต่สวยว่ะเนี่ย บรรยากาศน่ามาถ่ายรูปมากตอนเช้า
โอ้โห
อุ้ยแม่น้ำโขงกับวิวลาวนะครับ เออตอนนี้มันมืดมากเลยอะ
โอ้ยระวัง
ค่อยไป โอ้ย เดี๋ยวต้องรอดูตอนเช้า เพราะตอนนี้ฝั่งลาวพายุเข้านะครับนั่นนะ แต่ฝั่งไทยไม่ตก
แต่ข้างหน้าก็คือก้อนใหญ่มากอุ้ยระวังนะระวังอันนั้นอะไรนั่นไงริมดอยรีสอร์ทแล้ว
ถึงที่พักแล้ว ริมดอยรีสอร์ท
เจอตรงไหน
ทุกคนตอนเนี้ยเรามาถึงที่พักที่พักชื่อริมดอยนะครับจอดรถปุ๊บพายุเข้าอีกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะว่ากำลังจะสั่งอาหารนะครับจากร้านข้างนอกมาทานกันนี่แหละครับบรรยากาศหน้าห้องก็ประมาณนี้สั่งอาหารกันก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขอเคลียร์ของนะครับตอนนี้เปียกหมดมากนะครับ คืนละเท่าไหร่หกร้อยป่ะ
หกร้อยค่ะ
โอเคนี่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวมาดูห้องคืนนี้กันนะครับของเรานี่นะครับห้องคืนนี้ของเรานะคืนละหกร้อยบาทนะมีห้องน้ำในตัวด้วยนี่ด้านนี้คือริมโขงเลยนะฝั่งนี้ก็คือลาวนะครับ อรุณสวัสดิ์ทุกคน อันนี้แม่น้ำโขง เรามาถึงนี่เราต้องได้เห็นแม่น้ำโขงนะ เมื่อเช้าคือฝนมันตกพอดีก็เลยไม่ได้ออกเร็วนะครับ เลยมีโอกาสได้เห็นน้ำโขงนะ ผู้ขุนก็ยังไม่เคยมาโซนนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นหินสามวาฬแต่เช้าเลย คนตอนนี้ผมอยู่ในอำเภอบุงคล้า เรากำลังจะเดินทางไปที่หินสามวาฬนะครับ ตอนเช้าวิวหน้าที่พักเรานะครับ แบบสวยมากมากๆเลยดูสิ เห็นไหม เป็นม่านหมอกน้ำตกไหลมาเลยอ่ะ